มื้อนี้ปลาจุ่มกาฬสินธุ์ศรีสะเกษอุบลอยู่เนี่ย
ปลาหยังล่ะ
ปลานิ่นจ้าปลานิ่น้
โอ
ปลานิ่นจ้ามาเด้อแซ่บแซ่บโคตรรัวบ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 ัวอยู่
อืม
เว้าซอยกูเด้อเลย
<chuckles>
เจ้าก็ลงมาถ่าย
อันนี้ต้มหยัง ต้มหัวบ่
ตรงหัว
อ๋อ คือบ่เอาบักพริกมาโรย
บ่ใส่ บ่มีพริกป่น
เขายังบ่ทันได้กิน
พริก อั่น ให้แมวเอาอยู่นั่น พริกกะเหรี่ยงนั่น
เจ้าก็มาถ่ายเอาตอนมัน
เนี่ยต้นใกล้ๆนี่มาใส่ก็ได้
แล้วจ้ะแซ่บแซ่บทั้งหม้อทั้งเนื้อถ้วย
อันนี้จะไปให้สามีติ
มันไปหาสามีน้ำลายแตกหมดละ
ปานใดสามีสิได้กิน
โมโหข้าจะถ่ายคลิปอยู่
เอา
ให้ได้หลายๆล้านวิวแน่
อืม
แซ่บแซ่บเบิ่งเลยมาปวดรัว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 อยู่
อือเอาเอา เอา เอา
แบบแซ่บมาเด้อจ้าเด้
เอากินเบิ่ง
อ อ้าวอย่าไปนำ
กินเบิ่งกินเบิ่งเจ้าน่ะ
เออกินเบิ่ง โอ
คำใหญ่ๆ
้ แซ่บ
แซ่บแซ่บน้ำจิ้มก็แซ่บ
ถ่าย ปลาได้ค่ะ
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นหยังว่าไป
อยู่
ปลาจุ่มจ้าปลาจุ่ม
โอ้ปลาจุ่ม ป๊าดโธ่ คักเนาะ
ปลาจุ่มแล้วจ้า
ปลาจุ่ม
ผักเป็นถาดถาดปลาเป็นหม้อหม้อ
อืม มีเทิงข้าวโพดติ
พูดแล้วพูดอีกหมดทุกอย่าง
อ๋อ
หมด
วิตามิน
เดือดดีขนาดไฟกระเด็นทานกระเด็นบ่เนี่ยมีแต่ตอนปลา
ดีเนาะไฟเดือดดี ทัน
ยกขึ้นตอนปลายกขึ้น
เอ
เออนั่นล่ะ
นี่เด้
อ คือบ่เอากระชอน้นั่นน่ะ
โอ
ยวกยวก
แม่นอยู่เอากระซ่อนมาให้นั่นเนาะ
เนาะ เออ กระชอนน้อยน้อย เพราะอัน
อืม เอาตักน้ำใส่ให้เขาซะ
เออ เพิ่นท่ากินโดนแล้ว
ตักใส่แล้วแม่น้ำไหมน้ำไหมเอาหลายมันเบิดน้ำ
เอาพออุจุ
ตักใส่แล้วแม่น้ำอืม
ผัวเพิ่นมักน้ำ
อืม
บ่ได้ปล่อยน้ำให้กันจักเที่ย
อืม บ่ปล่อยน้ำ
อืมอืม
แม่นบ่บุ ว่าแม่นลักข้ามถนนไปอยู่ <laughs>
ไปล่ะไปล่ะน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มมา
อิ๊ ว
เจอไหม
เออ แซ่บคักน้ำจิ้มเบิดแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วบัดนี้เอ้า แซ่บจนน้ำจิ้มเบิด
อืม
ป้าโต
แซ่บหลาย
อืม กินแบบใหม่
อืมกินแบบไม่แบบหมูหมูหมูจุ่มนั่นล่ะโอซูกี้เพราะว่าแต่ว่ามันของ
เบื่อแล้ว
มันสิแคะหัวเลย
บ่แม่น
เออ
เนาะ
แบบนี้ล่ะดี
<laughs>
เพิ่นสิ
ไป
เพิ่นสิยามเดะบัดนี้ถ้าเบิ่ง
โอ้ย เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สัตว์บ่ายสามโมงพุ่น
บ่เว้าหลาย